น้อมเกล้าศิลก้มบังคมบาท ทศมินจักรีราชอดิศร ทรงห่วงใยอาณาพระสงฆ์นิกร ยามประชาเดือดร้อนโรคภัยมา เบิกฟ้าใสกระจ่างแจ้งทุกแห่งหน บันดาลดลพ้นทุกข์สุขหันษา ล่มการุณปัดป้องไกลภัยนานา ไทยทั่วล่าปรีเปรมอิ่มเอมใจ 28 กรกฎาคมประนมน้อม ราชพลักพร้อมถวายพระพรบวรสมัย เป็นมิ่งขวัญทุกแหล่งล่าประชาไทย น้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายบัญชา เชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี คณะข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่า